Gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing. Keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing. Keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing. Keep the flame on. Gotta keep the flame on. Gotta keep it, gotta keep it, gotta keep it. Flame on.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมก๊อฟ Mega Moto ครับ
ผมอุ้ม Mega Moto ครับ
วันนี้ก็จัดสีบลอนด์มาให้กับคุณผู้ชมบ้าง E สามเก้า ต้องบอกกับคุณผู้ชมเลยนะครับว่าตอนนี้ที่ร้านเรามีให้เลือกยังมีสีดำอยู่อีกหนึ่งคันนะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบก็สามารถมาเลือกกันได้
ใช่ ครับ
วันนี้ผมจัดมาให้กับคุณผู้ชมเป็นสีบลอนด์และต้องบอกว่าคันนี้ไม่ธรรมดา
ใช่แล้วครับ
เป็นรถเดิมทั้งคันนะครับกับเจ้าคันนี้นะครับเจ้า
ใช่
Bmw Series ห้า นะครับคันนี้รหัสของเธอจะเป็น E สามเก้า ห้าสองสาม ไอ คุณผู้ชมฟังรหัสดีๆนะรถเป็นปี สองพันสาม
ครับ
และตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายของ E สามเก้า นั่นก็คือ Minorchange และกระจกสองชั้น
ใช่ เป็นโน้ตคู่แท้แล้ว
เมื่อก่อนสมัย สอง ปี สาม ปีที่แล้วที่ Mega Moto รีวิวรถนะครับต้องบอกเลยว่า E สามเก้า กระจกสองชั้นเราได้มาบ่อยมาก
ใช่ครับ
มาถึงปัจจุบันนี้ผมบอกเลยที่มาทั้งหมดเนี่ยไม่มีกระจกสองชั้นเลย
หายไปหมดเลยเพราะว่าคนที่เล่นอี
มันไปไหนวะ
สามเก้า สะสมเก็บหมดเลย
เก็บหมดเลย
นานๆทีจะเจอสองชั้นนะตอนนี้กลายเป็นว่าแบบหายจากตลาดไปหมดเลย
ใช่นะครับไปชมคลิปนี้กันเลยดีกว่า
ครับ
มาดูสภาพด้านหน้านะครับของเจ้า E สามเก้า คันนี้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับผมขอเริ่มที่โลโก้ BMW ก่อนเลยนี่สภาพสวยงามมากนะครับผมสีชัดๆโครเมียมเงาๆไม่มีลอกเลยนะครับ
ครับ
จมูกคันนี้มาในแนวสีดำนะครับผมก็จมูกสภาพนี่สวยงามมากนะครับผมไม่มีซี่หักไม่มีฟันหลอนะครับ
ครับ
ทะเบียนคันนี้เป็นสบสี่ข้อควายสองเเก้า หนึ่ง สอง เก้า หนึ่ง สามกรุงเทพมหานครเป็นทะเบียนหมวดเก่าตรงปีจดเขาเลยนะ
ครับ ครับ
ก็ให้กับตัวรถคู่กับตัวรถเขาไปเลยนะครับ
ครับ
เลนไฟหน้านี่ยังถือว่าสภาพสวยใสอยู่เลยนะครับผมและที่สำคัญเป็นเลนเฮล่าแท้ด้วยนะ
อ่า
แล้วก็คันนี้นี่เป็นไฟวงแหวนเป็นไฟสีขาวด้วยแต่ก็สภาพวงแหวนสวยงามมากๆนะครับผม
ครับ
ตาโปรเจคเตอร์สวยงามเป็นไฟสีนอนด้วยกลางคืนนี่สว่างไสวแน่นอน
ครับ
ครับผมนี่สภาพกันชนนะ สวยงามมากๆนะครับคมสันตัวถังนี่ตรงนี้คมสันตรงเป๊ะคมสวยงามนะครับ
ครับ
ล้อเป็นล้อเดิมของเจ้า อี สามสิบเก้า ก็สภาพล้อแม็กนี่ยังถือว่าสวยงามอยู่เลยนะครับผมแล้วก็ BMW นี่ชัดๆเลย
ครับ
ยางเป็น Bridgestone ด้วยนะครับผมก็เป็นปลายปี ยี่สิบ เลยนะ ดอกยางก็ยังถือว่าใช้งานได้อีกนานนะครับผม
ครับ
นี่คมสันที่แก้มที่ประตูตรงสวยงามคิ้วข้างแนบสนิทสวยงามนะครับ
ครับ
คิ้วโครเมียมนี่ที่ประตูนะไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มงอเลยถือว่าสภาพสวยงามเลยนะครับ
ครับ
คันนี้มาในแนวแบบฟิล์มมืดนิดนึงนะก็กันความร้อนในเมืองกรุงเทพอะไรอย่างนี้ดีแน่นอน
ครับสีสันสวยงาม
และความ
คุณผู้ชมไม่ต้องไปเก็บเลย
ใช่แล้วครับผมเป็นสีบรอนซ์เงินที่สภาพสวยงามมากนะ
ครับ
สำหรับคนที่อยากได้ไปเก็บหรืออะไรอย่างนี้บอกเลยนะเหมาะมากเพราะเป็นกระจกของชั้นแท้ตัวสุดท้ายด้วย
ครับ
นี่คมสันด้านหลังสวยงามเช่นกันสภาพล้อแม็กยังถือว่าสวยงามอยู่นะครับผมแล้วก็ยางเป็นมิชลินเช่นกันนะครับผมนี่ดอกยางลึกๆเลยครับ
สภาพด้านซ้ายนะครับของเจ้า อี สามสิบเก้า นะครับ
ครับผมนี่เลนด้านหน้าฝั่งซ้ายสภาพถือว่าใสสวยงามเช่นกันนะครับผมแล้วก็นี่เป็นเฮล่าแท้เช่นกันไฟวงแหวนสีขาวนี่สภาพสวยงามนะครับ
ครับ
ตาโปรเจคเตอร์พร้อมไฟซีนอนข้างในนี่ก็สว่างไสวพร้อมใช้งานแน่นอน
ครับ
ครับผมนี่ฝั่งข้างซ้ายเห็นไหมนี่สวยงามเช่นกันคมสันตรงเป๊ะๆสวยงามนะครับ
ครับ
ล้อเดิม BMW นี่สภาพสวยงามนะครับผมยาง Bridgestone พร้อมใช้งานครับ
ครับ
อ่านี่ภาษีคันนี้เป็น ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองห้าหกสี่ ก็เดี๋ยวเราจะต่อให้จนเป็นกรกฎาคม
โอ้โห
หกหก
ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับคุณผู้ชม
ฟรีเลย ตอนรับรถภาษีไม่ขาดแน่นอนนะครับ
ครับ
คิ้วด้านข้างแนบสนิทสวยงามเช่นกันแล้วก็ฝั่งตัวนี้นี่เส้นคมสันตัวถังตรงเป๊ะสวยงามเหมือนกันนะครับ
ครับ
คิ้วโครเมียมฝั่งซ้ายนี่เงาสวยงามเช่นกันนะไม่มีบุบลักลิงอเลย
ครับ
คมสันนี่แต่มาตูหลังแก้มหลังนะก็สภาพสวยงามตรงเป๊ะสวยงามแล้วก็ล้อหลังก็ล้อเดิมสภาพสวยงามเช่นกันนะครับผมแล้วก็ดอกยางเป็นยางหลังเป็นมิชลินก็สภาพดอกยางพร้อมใช้งานเลยครับ
มาชมสภาพบั้นท้ายนะครับของเจ้า อี สาม เก้า ห้า สอง สาม ไอ คันนี้นะครับ
ครับผม
เริ่มจากไฟท้ายก่อนเลย
นี่ไฟท้ายฝั่งข้างซ้ายนะครับผมคันนี้ได้เป็นไฟมุมส้มนะครับผมสภาพไฟสวยงามนะครับผมแล้วก็เป็นเลนส์ของตัวเฮล่าแท้ด้วยนะยังถือว่าสวยงามอยู่นะครับโลโก้
ครับ ครับ
BMW นี่โครเมียมเงาเงาสีชัดๆไม่ลอกสภาพสวยงามเลยนะครับ
ครับ
ห้าสองสาม ไอ โครเมียมอยู่ครบทุกตัวอักษรนะครับผมไฟฝั่งข้างขวามุมส้มพร้อมตัวเป็นเฮล่าแท้ก็สภาพสวยงามเช่นกันนะครับ
ครับ ครับ
มาห้องสัมภาระกัน นี่
โอ้โห
โล่งๆสะอาดสะอาดกันเลย
ดูสิ นี่คือพรมเดิมจากโรงงานนะครับคุณผู้ชม
ใช่ครับผมแล้วก็ตัวสายคาดสัมภาระนะที่เป็นของ BMW นี่ของเดิมโรงงานก็ยังอยู่ครบในสภาพที่สวยงามเลยนะครับ
ครับ ครับ อาจจะมีคราบเล็กน้อยนะเดี๋ยวผมจะพยายามคลีนให้แต่ไม่แน่ใจว่ามันจะออกหมดหรือเปล่านะ
ใช่ครับผม ใช่ครับตรงนี้ ใช่ครับเพราะตรงนี้มันเป็นที่วางสัมภาระอาจจะมีคราบบ้างเดี๋ยวพยายามคลีนให้นะครับผมนี่ล้ออะไหล่เดิมที่เป็นลายเดียวกับตัวรถเลยนะก็ยังอยู่ครบนะครับ
ครับ ครับ ครับ
แม่แรงก็ยังอยู่ครบอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับ
อ่ะดูเครื่องมือกันนี่ก่อนเครื่องมือนี่ไฟห้องสัมภาระยังติดอยู่นะ
ครับ
เครื่องมือหมุนออกมาดู ก็ยังมีสามเหลี่ยมฉุกเฉิน
ครับ
ขอลากรถบล็อกถอดล้อนะครับผมแล้วก็ตัวน็อตนิรภัย
ครับ
ก็ยังอยู่นะครับ
มาต่อกันที่ด้านเครื่องยนต์ของเจ้า E สามสิบเก้า คันนี้นะครับ
ครับผม
รถเป็นตัวหกสูบนะครับ รหัสของเธอนั่นก็คือ เอ็ม ห้าสิบสอง
ที่อยู่
ที ยูนะครับ
ครับผมเครื่องยนต์จะเป็น สองพันสี่ร้อย ซีซี เบนซิน หก สูบเรียง และที่สำคัญก็คือตัวสุดท้ายยังไงก็โน้ตคู่แท้โรงงานแน่นอนนะครับผมนี่สภาพเครื่องก็ดูได้เลยครับแห้งๆนะรับประกันเดินทางไกลได้น้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนและที่สำคัญคันนี้เดินทางด้วยระบบน้ำมันล้วนนะครับผม
ครับ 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 มีคุณผู้ชมอาจจะงง
ครับ
ระหว่างการที่เราดูระหว่างโน้ตคู่กับโน้ตเดี่ยว อุ้มบอกคุณผู้ชมหน่อยดูไง
เอาเบื้องต้นสำหรับเจ้า
อ่า
E สามสิบเก้า แล้วกัน
อ่า
ดูง่ายมากก็คือตัวนี้โน้ตคู่ตรงหัวกะโหลกเขาจะใหญ่ขึ้นมาอย่างนี้เลยส่วนถ้าเป็นโน้ตเดี่ยวกะโหลกเขาจะมีแค่ครึ่งเดียวก็คืออย่างนี้มันก็จะวิ่งมาแค่นี้
ครับ อ่า อ่า นั่นคือวิธีการดูง่ายๆ เบื้องต้น
ใช่ เบื้องต้นสำหรับในห้องเครื่องยนต์แล้วก็จะมี detail กระจุกกระจิกที่ภายในต่างๆกันไปอีกนะครับผม
ครับ อีกอย่างนะดี อ่า ใช่ ตรงกระปุกเกียร์ด้วยนะครับ
ใช่ ครับผมนี่ก็และที่สำคัญคันนี้เป็นเครื่องเดิมโรงงานนะที่เป็นเลขเครื่องกับเลขคัสซีเลขเดียวกันด้วย
ครับ
ก็ยังเป็นเครื่องเดิมๆโรงงานเลยนะครับผมแล้วก็พี่ก๊อฟนี่หน่อยอ่านี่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 สติ๊กเกอร์มาตรฐานอุตสาหกรรมของเจ้า บี เอ็ม คันนี้นี่ก็ยังอยู่นะครับผม
ครับ มาชมด้านภายในของเจ้านางงามคันนี้กันเลยนะครับ
ครับ
เริ่มที่แผงประตูฝั่งด้านซ้ายนะครับ รถคันนี้นะครับ ว่าภายในของเธอจะเป็นสีเทานะครับ ตัดด้วยทีมลายไม้นะครับ
ใช่แล้ว
ต้องบอกว่าสวยงามมาก
ใช่แล้วครับ
ลำโพงไม่มีแตกหักนะครับ ทีมทุกอย่างก็ไม่มีแตกร้าวครับ
อ่ะมาต่อที่ระบบไฟฟ้าครับผม นี่ลงลื่นเลยครับ
ครับ
เวลาขึ้นนะครับ ก็ลื่นเช่นกันนะครับผม
แล้วอยากให้สังเกตตรงขอบด้วยนะเห็นไหมเป็น
อ่ะ
อ่า
กระจกสองชั้นแท้นะ
เป็นสองชั้นนะครับ
อ่ะแล้วก็มาต่อที่กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับ
ครับผมปรับปรับภาคไฟฟ้านะครับไปทางซ้าย
ครับ
ขวา ขึ้น แล้วก็ลงใช้งานได้ครบเลยครับ
ครับจะให้คุณผู้ชมดูนะครับ นี่เลย ช่องแอร์นะครับ ไม่มีหักนะครับ
ใช่ครับ
ลำโพงนะครับ บนล่างไม่มีแตกร้าวเลย
ใช่แล้วครับ
นะครับ อ่ะ
มา
เบาะต่อเลย
สภาพเบาะหนังบอกเลยว่าสวยมากสภาพใหม่มากฟองน้ำนี่แน่นๆฟูๆทั้งพนักพิงและตัวรองก้นนะสภาพ
ครับ ครับ
หนังดีมากฟองน้ำดีมากนะครับผมเส้นด้ายไม่มี
นี่คือหนังเดิมจากโรงงานด้วยนะครับ
ใช่แล้วไม่มีขาดไม่มีล้นเลยนะเส้นด้ายสภาพสวยสมบูรณ์มากเลยครับผม
ครับ
มาระบบไฟฟ้ากันเลย
ไฟฟ้าครับ เริ่มจากเดินหน้าก่อนเลย เดินหน้าครับ
ครับ
นี่
ถอยหลัง ยกเบาะขึ้นครับ แล้วก็ลง แล้วก็พนักพิงปรับไฟฟ้านะครับ
ครับ
นี่คือ
เข้าออกใช้งานได้นะครับ แล้วก็ต่อที่หัวหมอนเป็นไง
ครับ
เป็นไง
ครบครบเลย
ครบเลยครับผม
ครับ
อ่ามาต่อที่กันที่คอนโซลเลยสภาพคอนโซลนี่นะสวยงามมากไม่มีแตกไม่มีลายงานเลยนะครับผมไม่มีเหนียวเลยก็ลื่นสวยงามเลยนะครับเป็นลายหนังนี่ชัดเจนสวยงามมากนะครับ
ครับ
พิมพ์ลายไม้สวยงามทุกตำแหน่งนะครับไม่มีแตกร้าวลายงาสวยนะครับ
ครับ
ช่องแอร์สมบูรณ์ไม่มีแตกหักนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ที่เป็นช่องใส่เทปก็ยังคงใช้งานได้ปกตินะครับ
ครับ
อีกจุดหนึ่งที่ต่างกันสำหรับโน้ตคู่และโน้ตเดี่ยวซึ่งช่องวิทยุตรงนี้ถ้าเป็นโน้ตคู่แล้วมันจะเป็นตัวปุ่มเนี่ยเรียงแถวเดียว
อ่า ครับ
พอเป็นโน้ตคู่เอ้ยโน้ตเดี่ยวปุ่มตรงนี้เขาจะเป็นสองชั้น ก็จะไม่เหมือนกันแล้วตัวฟอนต์นี้ก็จะไม่เหมือนกันแล้วซึ่งคันนี้ก็โน้ตคู่แท้ๆอยู่แล้วแหละ
อ่า ครับ
ตรง control แอร์ก็นี่สภาพสวยงามนะครับผมนี่ไม่มีลอกเลยแล้วคันนี้ใส่ที่วางแก้วมาให้แล้วด้วยก็ใช้งานได้อเนกประสงค์ใช้งานสะดวกกว่าของเดิมด้วยนะ
ครับ
มีประโยชน์มากนะครับอันนี้
ครับ
มาต่อที่แท่นเกียร์ก็คือนี่ลายไม้สภาพสวยงามมากนะครับผมแล้วเกียร์พอเป็นโน้ตคู่เขาจะมี Tiptronic มาให้ก็
ครับ
นี่ครับเป็นหมวด D แล้วก็ผลักมาเป็นหมวด S แล้วก็ Tiptronic ได้ซึ่งถ้าเป็นในกรณีโน้ตเดี่ยวมันก็จะเป็นหนึ่ง สอง สาม D ก็แท่นเกียร์นี้ก็จะไม่เหมือนกันนะคันนี้ก็โน้ตคู่แท้สภาพสวยงามเลยนะครับนี่ลายไม้เงาสวยงามที่เกียร์บุหรี่ยังอยู่ครบปกตินะครับผม
ครับ ครับ
มีจุดหนึ่งที่จะบอกว่าใน E สามสิบเก้า ทุกคันแทบไม่มีคันไหนรอดเลย
ครับ
ก็คือเก๊กลางตรงนี้
ครับ
มักจะแตกจะหักกันหมดแต่พี่ก๊อฟดูคันนี้บอกเลยว่าเก๊เขาใหม่มาก
ครับ
สภาพนี่คือสวยงามมากนะครับผมปิดนี่ใช้งานได้ปกติเลยแล้วก็เลื่อนนี่ใช้งานได้ครบสมบูรณ์ปกติเลย
สไลด์ได้อีก มาชมทางด้านแผงประตูฝั่งคนขับกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
นี่เลยนะครับทีมลายไม้ทุกอย่างของเธออยู่ในสภาพที่สวยงามนะครับแผงประตูไม่มีขาดนะครับ
ใช่ครับ
ปุ่มทุกอย่างไม่มีลอกนะครับคุณผู้ชมลำโพงนะครับไม่มีแตกไม่มีหักนะครับอ่ะระบบไฟฟ้ากันเลยครับ
ไฟฟ้าครับ นี่ลงลื่นเช่นกันนะครับ
สองชั้นนะครับเห็นไหมฮะอ่า
อ่า ครับนี่คุณผู้ชมดูครับ
ครับ
ขึ้นครับ ขึ้นก็ลื่นๆเช่นกันครับผม
ครับ
มาแล้วก็มาต่อที่กระจกมองข้างกับไฟฟ้ากันนะครับเริ่มจากทางขวา
ครับ
ซ้าย ขึ้น ลงครับผม
ครับ
อ่าครบนะครับ
อ่ะมาต่อกันที่เบาะฝั่งคนขับกันบ้างนะครับผู้ชมนี่เลย
เบาะคนขับก็สภาพสวยงามเช่นกันนะแล้วก็ต้องย้ำว่าเป็นเบาะหนังแท้มาจากโรงงานนะครับผมสภาพหนังสวยงามมากๆทั้งตัวรองก้นและพนักพิงนะฟองน้ำแน่นๆนะครับผม
ครับ ครับ
ปีกเบาะแน่นๆกระชับแน่นอนแล้วก็เส้นด้ายนี่ไม่มีขาดไม่มีร่นสภาพหนังนี่สวยงามเลยครับผม
ครับ
มาระบบไฟฟ้าครับ
อ่าไฟฟ้าหน่อยน้องพาน
นี่เดินหน้าครับ ถอยหลัง ยกขึ้นครับ
นี่
ลง แล้วก็พนักพิงนะครับ
ครับพี่
นี่เป็นไงเป็นไง อ่า
ลง
หัวหมอนครับผม
อ่า
นี่ใช้งานได้ครบสมบูรณ์เลย
ขึ้น ลง ครบผม
ครับมาต่อกันที่ด้านพวงมาลัยของเธอกันบ้างนะครับพวงมาลัยเป็นแบบสี่ก้านนะครับ
มัลติฟังก์ชันปุ่มครบๆไม่ลอกเลยนะครับผมแล้วก็ตัวโลโก้แอร์แบ็กตรงนี้สภาพ BMW โลโก้สวยงามนะครับผมตัวพวงมาลัยจับไม่มีด้ายไม่มีร่นไม่มีขานะสภาพหนังนี่สวยงามมากเลยนะครับผมหน้าจอเรือนไมล์บอกเลยว่าสภาพสวยใสกริบเลยนะครับผมนี่ติดขึ้นครบๆนะครับเลขไมล์คันนี้วิ่งมาเพียง
ครับ
หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พันหกร้อยสาม กิโลเมตรเท่านั้นบอกเลยว่ากิโลเมตรอันนี้แท้ๆไม่มีกรอไมล์แน่นอนนะครับผม
ครับ ครับ
บอกเลยว่าถ้าเฉลี่ยต่อปีกลับไปบอกเลยว่าเป็นรถที่ใช้น้อยมากนะปีนึงไม่ถึง
ใช่หน่อย
สองหมื่น โลเลยนะ
ครับ
มาต่อกันที่กระจกแต่งหน้านะครับผมเลื่อนออกมีกระจกพร้อมไฟแต่งหน้านะครับผมใช้งานได้ครบปกตินะครับผมไฟตัวสองแผนที่นี่ฝั่งมุมนี้ติดตรงกลางติดนะครับผมฝั่งข้างซ้ายติดใช้งานได้ครบนะครับ
ครับ
ฝั่งข้างซ้ายกันบ้างนี่เปิดออกมีกระจกพร้อมไฟแต่งหน้ามาจากโรงงานครบๆนะครับพี่ก๊อฟนี่หน่อยเมื่อกี้ฝั่งนี้ผมไม่ได้เปิดออกให้ดูนี่มันมีกล่องปฐมพยาบาลอยู่ใต้เบาะนี่นะก็ยังอยู่นะครับผมแล้วก็เปิดให้ดูหน่อยข้างในยังมีเครื่องมือไหม
อ่า อ่า
นี่ข้างในชุดปฐมพยาบาลก็ยังอยู่นะครับผมครบๆเลย
แหม่คันนี้ต้องบอกเลยนะครับ แผงประตูทุกอย่างภายในทุกอย่างสวยงามจริงๆนะครับ ใครได้คันนี้ไปผมอิจฉามากเลยนะครับ ดูแผงประตูฝั่งคนนั่งหลังนะครับ ทีมลายไม้เธอสวยงามนะครับ ปุ่มไม่มีลอกนะครับ เห็นไหมฮะ ทุกอย่างสวยงามเลย
ใช่
อ่ะ จัดหน่อย
ระบบไฟฟ้านะครับนี่ลงครับลื่นๆนะครับข้างหลังก็สองชั้นเช่นกันนะครับดู
ครับ สองชั้นนะครับอ่า ครับ
ขึ้นครับอ่าลื่นๆครับ แล้วก็มีหนึ่ง option นะครับ นี่มากนะครับผม
ม่าน อ้าวโห ยังอยู่นะครับ
ข้างหลังครบนะ
บานเล็กนี่
ยังอยู่นะครับ
ครบเลย
อ่า
มาต่อกันที่ฝั่งซ้ายกันบ้างนะครับ
ครับ
ฝั่งข้างซ้ายนี่ของเงี้ยเข้ามานิดหนึ่งฝั่งข้างซ้ายนะครับผมนี่หนังข้างบนที่เป็นหนังบูนุ่มสภาพสวยงามมากนะครับนี่ช่องโพรงไม่แตกหักเลยใบไม้เงาสวยงามมากไม่มีแตกร้าวนะครับปุ่มไม่ลอกนะครับผมที่ขีดบุหรี่ตรงนี้นี่เป็นซอฟต์ๆก็ยังใช้งานได้ครบปกตินะ
ครับ
กระจกไฟฟ้ากันเลยนี่ลงเป็นกระจกสองชั้นแท้โรงงานเช่นกันนะครับ
ครับ
ขึ้นนี่ลื่นๆเช่นกันนะครับฝั่งข้างขวามีข้างซ้ายก็มีเช่นกันนี่ม่านผืนใหญ่ดึงขึ้นมาปิดม่านผืนหลังดึงออกมานี่ปิดใช้งานได้ครบปกตินะครับ
ครับ
มาต่อกันที่เบาะหนังกันนี่พนักพิงนะทั้งตัวรองก้นสภาพหนังนี่คือสวยงามเช่นกันนะครับเส้นด้ายไม่มีขาดไม่มีร่นไม่มีปริเลยนะครับผมทั้งฝั่งด้านขวาและด้านซ้ายที่ผมนั่งด้วยนี่ก็สภาพหนังสวยงามเช่นกันนะครับเส้นด้ายไม่มีขาดไม่มีร่นเหมือนกันนะฝั่งนี้ตัวรองก้นก็แน่นๆนะครับผมได้ไม่ขาดเช่นกันนะครับ
ครับ ครับ
น้องท่านพี่กอฟเขาอยู่ข้างบนแล้วขอม่านหลังให้พี่หน่อย
อ่า
ครับผม นี่
นี
ไง
่ ขึ้น
ใช้งานปกตินะครับ
ลงให้อีกรอบครับผม
ใช่ นี่ด้านหลังใช้งานได้ครบ
ไฟมุมเสาก็ติดนะครับคุณผู้ชม
นี่มันจะเป็นมุมอันนี้คือเราเปิดพร้อมประตูไว้ใช่ไหม
อ่าฮะ
จิ้มอีกอันหนึ่งนี่เห็นไหมจะมีอันนี้ติดด้วย
อ่า
แล้วก็นี่โลโก้คำว่า airbag ที่เสานะที่มี airbag อยู่ในเสาก็ยังอยู่ครบนะ
ครับ
สวยงามมากนะครับไม่เคยการผ่านไม่เคยผ่านการใช้งานระบบ airbag นะ
ครับ
แถวหลังก็จะมีแอร์มาให้ด้วยนะครับนี่ก็ไม่หักนะครับปรับแรงลมได้ปรับอุณหภูมิได้นะครับใช้งานได้ปกตินะครับแล้วก็นี่ที่เท้าแขนนี่บอกเลยว่าเท้าแขนสบายมากนะปิดประตูเข้ามาอย่างนี้นี่สองข้างเท้าบอกเลยว่าต้องกำลังดีมากเลยครับ
ทดลองขับจริงนะครับกับเจ้า E สามเก้า คันงามคันนี้นะครับ ก่อนอื่นต้องบอกคุณผู้ชมเลยว่าฟิล์มเธอมืดจริง
ครับ มึนมาก
มืดนะครับ ม่านนะครับ ทุกอย่างอยู่ในสภาพที่สวยงาม เอาลงก่อนนะครับ เดี๋ยวลงฝั่งนี้ก่อนนะครับ อ่า ก็ จะให้ดูว่ามันก็สว่างขึ้นมาหน่อยนึง เพราะฟิล์มเธอมืดจริงๆนะครับ ผ้าหลังคานะครับ ทุกอย่างสวยงามนะครับ พวงมาลัยสวยงามนะครับ
นี่สวยงามมากโลโก้ชัดเจนปุ่มนี่ไม่ลอกเลยแถมใช้งานได้ด้วยนะนี่เพิ่มเสียงให้ฟัง
ครับ ดูดิ
นี่นะ
โอ้โห
นี่ใช้งานได้ปกตินะ
แล้วภายในคันนี้สวยจริงๆเลยคุณผู้ชมดูสิ
สวยมากใช่
โอ้โห เจ้าของเก่าเขาดูแลรักษาสภาพได้ดีมากนะครับ
ใช่แล้วครับ
โอ้โหดูดิ ตู้แอร์ทุกอย่างสวยงามนะครับ
ใช่
โอ้โห จัดไปให้คุณผู้ชมดูหนึ่ง step หน่อย
อ่ะ kick down นะครับ
โอ้โห เอ็ม ห้าสอง ที ยู นะครับ
จำเนินกันไปเลย
ดูวิ่งนะครับนี่จำเนินนะครับ แบบนิ่มนวลระวังรถข้างหน้านะครับ โอ้โห
โอ้มันนิ่มมากเลยนะ
นิ่มนะ
เฮ้ยผมว่าเซอร์ไพรส์มากเลยนะ
ใช่
นิ่มใช้ได้เลยอ่ะนิ่มแบบผมว่ามันนิ่มแบบผมให้มันหย่อนจากป้ายแดงสักสองเปอร์เซ็นต์แล้วกันนะ
ครับ และเงียบด้วย
ใช่
นะครับ
นี่นี่นะให้ดูนี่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 
ดูดิ ปล่อยมือขับได้นะครับ
ปล่อยมือวิ่งนี่เห็นไหมศูนย์รถเขาดีด้วยนะ
เห็นไหมฮะ ระวังสิบล้อข้างหน้านะฮะ นี่ฮะ
โอ้ยระวังคันแดงข้างหน้าดีกว่า
โอ้โห
ก็คือเครื่องยนต์เนี่ยให้กดให้ดูก็ใช้งานได้ปกตินะอ่ะขอต่ออีกนิดนึงก็
ครับ
นี่ cruise control ก่อนนี่เอาเท้าออกเห็นไหม
ครับ
นี่ใช้งานได้ปกติเลยศูนย์ตรง cruise control ใช้งานได้
ครับ
ผมบอกเลยว่าคันนี้มันเป็นรถที่สภาพแบบสวย perfect มาก
ครับ
เครื่องยนต์ก็คือสมบูรณ์เลยครับกดปุ๊บพุ่งปู๊ดไม่มีสะดุดไม่มีสะอึกเลยก็สมบูรณ์ในพละกำลังของ เอ็ม ห้าสิบสอง ที ยู ของเขาตัวนี้แน่นอน
ครับ
ขับตืดๆมันๆนะแล้วก็เกียร์เมื่อกี้กด kick down ใช้งานได้ปกติแล้วก็ตอนนี้ขับความเร็วต่ำๆแล้วก็ปกติเช่นกัน
ครับ
พอเกียร์ออกปุ๊บเป็น ดี เอส ก็คือจะเป็นโหมดใน Sport Auto นะ
ครับ
แล้วอยากขับ change เองก็โยกลงไปนี่เป็น Tiptronic ตอนนี้อยู่สาม
ครับ
สอง หนึ่งตอนนี้อยู่หนึ่งนะ
ครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้เลยเหรอเฮ้ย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 โอ้มลงรถ
สอง สาม สี่
โอ้ย
ไง สุดยอด
โอ้โห
ขับมัน
ระวังรถเออ
ขับดีแน่นอนแล้วก็
นุ่มเงียบด้วย
ใช่เมื่อกี้เหวี่ยงโค้งให้ดูเลยนะไม่มีเสียงอีทอาร์ตอะไรเลยนะเมื่อกี้ใส่เข้าไปนี่แบบหนึ่งสองสามอ่ะ
ใช่ ครับ
ตอนนี้สามอ่ะต่ออีกนิดนึงสี่นี่เปลี่ยนนะห้า นี่เปลี่ยนครบทุกเกียร์ห้า speed ครบๆเลย
ครับ
ช่วงล่าง
แอร์เย็นเพลงเพราะ
ช่วงล่างบอกเลยว่าสมบูรณ์มาก ไม่มีเสียงกุกกักแน่นอนไม่มีอะไรให้กวนใจเลยศูนย์ตรงพวงมาลัยแน่นกระชับไม่มีโยกไม่มีคลอน
ครับ
feel ที่คุณได้จาก อี สามสิบเก้า คันนี้เลยนะผมให้มันหย่อนกับป้ายแดงประมาณแค่ สองเปอร์เซ็นต์ อ่ะ
อ่า
นิ่มนุ่มหนึบโอ้โหศาสตร์โค้งเมื่อกี้บอกเลยว่าแบบ หลงรักอ่ะ
มั่นใจนะ มั่นใจนะ
มั่นใจเพราะว่าผมได้ลองขับวนเล่นไปแล้วแหละผมมั่นใจเมื่อกี้ผมเลยกล้าใส่โค้ง change เกียร์ให้ดูเลย
ครับ
ช่วงล่างดีแน่นอนครับผมหลงรักแน่นอนถ้าใครได้มาลองคันนี้นะ
ก็เอาง่ายๆได้ลองก็เสียตังค์แน่นอน
ใช่แล้วก็ต้องที่ย้ำด้วยนะว่ากระจกสองชั้น
นะครับ
อี สามสิบเก้า ไม่ได้มีทุกคันนะ
ครับ
ต้องเป็นตัวสุดท้ายด้วยเพราะว่าเขาทำตลาดสั้นมากจำนวนรถมันเลยน้อยมาก
ครับ
คนเล่นเลยเยอะมันก็เลยหายจากตลาดแบบไปเยอะมาก
ครับ
วันนี้มีสวยๆเข้ามาแล้วก็อย่าพลาดนะครับ
สวยงามสมบูรณ์และพร้อมใช้ต้องบอกกับคุณผู้ชมเลยว่ารถคันนี้คุณผู้ชมไม่ต้องไปเก็บอะไรเลย
ใช่แล้ว
ทั้งภายในและภายนอกและเรื่องการขับขี่ รถสามารถวิ่งทางไกลได้เลย
ใช่
สิ่งที่คุณผู้ชมจะได้รับจากรถคันนี้นั่นก็คือเป็นตัวสุดท้ายของ อี สามสิบเก้า และเป็นกระจกสองชั้น
ใช่
ซึ่งหายากมากในตอนนี้
ใช่เพราะว่าผู้ชมบางคนอาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อนว่า อี สามเก้า จะกระจกสองชั้นหมดซึ่งจริงๆแล้วกระจกสองสองชั้นของเจ้า
อ่า
อี สามเก้า เนี่ยมันจะอยู่แค่ตัวท้ายๆเท่านั้นเลย
ใช่ครับ
ก็รถทุกวันนี้มีน้อยลงทุกวันเลยแหละ
มีน้อยเพราะว่าไม่ค่อยมีคนปล่อย
ใช่เพราะตอนที่เขาผลิตป้ายแดงมามันเป็นช่วงสั้นๆด้วยประมาณปีเดียวเอง
นะครับ ใช่ ใช่แล้วก็คุณคุณผู้ชมได้รถสวยด้วย
ใช่
สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทพอเอาแบบไม่แพงเลย
ถูกเลยแหละ
ใช่เพราะอย่าลืมนะว่าคุณคุณผู้ชมต้องดูสภาพรถก่อน
ใช่ครับ
หน้าร้านเราปกติ อี สามสิบเก้า อย่าง rare item หน่อยก็จะอยู่ประมาณ ยี่สิบห้าเก้า
ประมาณนั้นใช่ครับ
แล้วก็ถัดลงมาตอนนี้ก็จะเหลือเริ่มต้นตั้งแต่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทแล้วกัน
ใช่
ยันมาถ้าเกิดเป็นกระจกสองชั้นก็อยู่ที่ ยี่สิบห้าเก้า พร้อมสภาพสวยๆ
ใช่ครับ
จัดไฟแนนซ์ได้อีก
คันนี้ดาวเริ่มต้นที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น
โอ้โหดาวถูกว่ะ
ใช่
นะครับใครจะจัดไฟแนนซ์นะครับต้องรบกวนบอกเลยนะครับฐานลูกค้าต้องไม่เคยติดแบ็คลิสต์หรือบูโร
ครับ
มาคุยกันนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Mega Moto ครับ
ครับผม
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ไว้นะครับ
เพื่อที่คุณผู้ชมนะครับจะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้าน Mega Moto นะครับ